สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เนื้อเรื่องลิสตอนที่หกนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่ น้องโอลิเวียได้เบาะแสว่า จากสัญลักษณ์ในแผนที่ มีความเป็นไปได้ที่เมืองอิสตันบูล จะมีเบาะแสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการแสวงบุญนะ แต่ ดัน มีทหารมาบอกว่าที่เมืองลอนดอนมีการระดมพลเพื่อไปต่อสู้กับทางสเปนนะครับ ลิสเราเป็น กลุ่มที่อยู่ในฟรานซิสเด็กนะครับ ที่อยู่ในอังกฤษก็ต้องมาเจอ พร้อมหน้าพร้อมตากัน โอเคครับ ดำเนินเรื่องต่อครับ เราไปที่สมาคม ช่วยเหลือส, สมาคมอาสาช่วยเหลือ <laughs> อ่าขึ้น quest ใหม่เลย การหายไปของเกาะ โรอาโนกิอ่าอะไรเนี่ย ว่ายังไงคะลิสว่าลีโอบอกว่า ดีเลย ฉันเห็นคนจำนวนมาก ทำไมเราไม่ ลองดูล่ะเออ แต่นี้นักลงทุนก็จะบอกว่า จำนวนเงินที่เราได้ลงทุนไปใกล้เคียงกับงบประมาณประจำปีของรัฐบาลอังกฤษ อ่าแล้วก็นักลงทุนก็บอกว่าและเรายินดีลงทุนเงินจำนวนมากเช่นนี้เพราะเราไว้วางใจเซอร์วอเตอร์ลาเล่ แต่ ผู้คนของ เลโอโนกิ ก็ได้หายไป และ ถ้าเราไม่สามารถ ได้นำเอาสมบัติจากกองเรือ ของราชนาวีสเปนอะไรจากสเปน <laughs> อะไรเนี่ยต้องไปขโมยเข้ามาเหรอต้องไปสู้ นักลงทุนบอกว่าดังนั้น คงไม่มีเหตุผลเลยสำหรับที่เราจะ ได้ลงทุนต่อเนื่อง ไม่กระนั้น ถ้า เซอร์วอเตอร์ลาเล่ผู้ซึ่ง เป็นที่ชื่นชอบของ องค์ราชินีองค์ ฝ่าพระบาท เออ Her นะ Her Majesty นะก็เป็นองค์ Elizabeth Elizabeth เพราะว่า สมัยนั้นอังกฤษ Elizabeth ที่หนึ่งก็ ครองราชย์ครับเออ ลิสบอกว่าอะไรนะผู้คนของเรโนกิหายไปเหรอ ก็พักพวกแล้วก็มีน้อง อ่าอีเดแดงอยู่ด้วยเนาะเออทำไงเนี่ย ทหารบอกว่า เงียบก่อนนะ ท่านเซอร์วอเตอร์ลาเล่กำลังจะมา ไอ้ นี่เขาเป็น mage ระดับ B นะ แต่ว่า ใช้ได้เลยมี skill ที่ เกิดมาเป็นพ่อค้าเพิ่มความ เป็นไปได้ที่จะเกิดการเจรจาต่อรองสำเร็จนะครับเออคนนี้ดีมากๆ mage คนนี้ ระดับ B เองเซอร์วอเตอร์ลาเล่ ก็บอกว่า สุภาพบุรุษฉันเข้าใจที่คุณกังวลกันและข่าวลือเกี่ยวกับการหายไปของ เลโอนากิ ในความเป็นจริงนั้นเป็นจริงเลยนะ อืม นักลงทุนบอกว่าแย่จังเลย เราต้องหยุด เรื่องของเอ่ออาณานิคม ทันทีทันใดแล้วก็ อย่างนั้นต้องพยายาม กอบกู้เงินที่จะลงลงทุนอืมอ๋อพอมีอาณานิคมก็ต้องหาทรัพยากรไปทำมันนู่นทำนี่ในอาณานิคมเนาะเออ โอ้เสียงดังเลย เซอร์วอเตอร์ลาเล่บอก แต่ เราได้มีการค้นพบใหม่อะไรอะ New Discovery เลย ทุกคน โปรดมาดูใกล้ๆดูอะไรเนี่ย อะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า วูมโพแวก อะไรเนี่ยวูมโพแวก ซึ่งมันหมายถึง ยาสูบในภาษาอังกฤษอ่า tobacco <laughs> อ่า ก็ตามประวัติศาสตร์แล้วเอามาจากชนพื้นเมืองอินเดียแดงนะ พวกบุหรี่พวกเนี้ยเออ tobacco ยาสูบ ลองดูนั่นนี่ <laughs> ไหนลองดู สัก ซึดนึง <laughs> โอ้ควันขึ้นเลย โอ้ย รสชาติค่อนข้างขมแล้วก็ แปลกไปเลยเลย แล้วก็ไม่มีอะไรที่เหมือนที่ฉันเคยกินมาก่อน อ่าเซอร์วอเตอร์ลารี่บอกว่าจาก คนที่ไปสำรวจนี้ ก็ได้ค้นพบ สิ่งที่ยิ่งใหญ่เออ อะไรเนี่ย เราค้นพบพื้นที่ที่เหมาะสมในการผลิตยาสูบคุณภาพสูง ใกล้กับเกาะ โรอาโนกิไอยาเป็นที่ฐานทัพของ ลิสนีนา แล้ววอเตอร์ลารีบอกว่าและในที่สุดเราก็จะได้พบกับ การค้นพบอันยิ่งใหญ่จริงๆเออ ผลิตบุหรี่แล้ว และ นั่นคืออะไรอืม เซอร์วอเตอร์ลารีบอกว่าเราพบเหมืองทองแดงทางตอนเหนือของเกาะโรอาโนกิไม่ไกลไม่ไกลเกินไป อ่านักลงทุนบอกว่าจริงเหรอ ทองแดงจะทำให้เรากำไรมหาศาลในอังกฤษอ่า ฉันเข้าใจว่าการหายตัวไปกระทันหันของชาวอาณากิจจะทำให้เกิดความสับสนอย่างมาก อืม เซอร์วอเตอร์ก็บอกว่า ในขณะนี้ทั้งอังกฤษกำลังฮือฮาเกี่ยวกับเรื่องราวการหายตัวไปดังกล่าวเออ ประชาชนมีน้อยมาก <laughs> เซอร์ว่า ถ้า คุณต้องการให้ฉัน คืนเงินการลงทุนของคุณเป็นการส่วนตัวนะ อืม อย่างไรก็ตามไอ้อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยมาเยอะอย่างเงี้ย <laughs> นักลงทุน คนที่ไว้วางใจฉันจึงถึงที่สุด จะได้รับเงินลงทุน เพิ่มเป็นสองเท่า อืม ไม่สิสามเท่าเลย ฉันสาบานด้วยเกียรติของฉัน ในฐานะกัปตันของทหารรักษาพระองค์ <laughs> อยากอยากให้คนพวกค้าอยู่ด้วยอะ อันนี้ใครเนี่ย นักลงทุนอีกคนหนึ่งนะบอกว่า เซอร์วอเตอร์ลาเล่ เราไม่เคยสงสัยในตัวคุณ แม้สักขนเลย <laughs> นักลงทุนอีกคนหนึ่งว่าไง ดีเลยคณะกรรมการของเรา จะไว้วางใจเออ เซอร์วอเตอร์ลาเล่อีกครั้งเออ <laughs> เอายังไงเนี่ยลีโอบอกว่า ฉันแปลกใจที่ราชินี ชื่นชอบ อัศวินคนนี้นะ เขา ทำให้ พลิกสถานการณ์กลับมาได้ในเวลาไม่นานเลยอืม เอ่อลิสบอกว่าชาวเมืองเรโอนากิได้ย้ายไปอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ย หมายความว่าพวกเขาหายไปเหรอเออก็กังวลนะน้องลิสเออ แล้ว เราเป็นไงกันอ่ะ ไปลองดูกันไหมอืม ไม่ พวกเขาสามารถดูแลตัวเองได้ฉันมั่นใจว่าเขาสบายดีเออ ฉันต้องมุ่งความสนใจไปกับการค้นหาสมบัติอืม เอาลูกเรือ ของ ฟรานซิสเด็กนะโจรสลัด ว่าไงเนี่ยหัวหน้านักเดินเรือลิส ผ่านไป สักพักเหรออืม ลิสว่าไง นี่ นี่ เด็ก จะมาเจอฉันเหรออืม ลูกน้องตุยนุ้ยว่าไงเนี่ย เขาถามพวกเราเกี่ยวกับการนำตัวคุณไปที่โรงแรมอืม โอเค เราไปที่โรงแรมกันครับอ่า quest น่าจะเป็นอย่างนั้นเออใช่ถูกต้อง อ่า นี่เจอตัวฟรานซิสเด็กแล้วเนี่ย น่าจะได้จาก เออ เล่น ออโต้นะ อืม ฮ่าฮ่า ฟรานซิสเด็กว่า ลิส ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ อ่า ลิสว่า ดูเหมือนคุณสุขภาพดีขึ้น เพราะกินเงินแจกจากรัฐบาล <laughs> ฟรานซิสเด็กก็บอกว่า อืม ดูพูดจาไพเราะมากสำหรับโจรสลัดที่ไม่สามารถจ่ายค่าคุ้มครองได้ <laughs> อ่า ติดเงินเขาอยู่นะ อ่า ลิสบอกว่า อืม ฉันจะจ่ายทันทีที่ฉันสามารถกอบกู้สมบัติท้องทะเลขึ้นมาได้ อืม <laughs> ไอ้เจอจอห์นฮอว์กินด้วยหลอกมันนี่ว่ะ พูดเสียงดังเลย คาสเลตลิส ทำไมคุณทำอย่างนี้กับฉันได้เนี่ย <laughs> ใช้ฉันเป็นเครื่องมือเหรอ อืม โอ้จอห์น นานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน <laughs> ฟรานซิสเด็กก็ว่า เอ้าจอห์น ใจเย็นใจเย็น เออ คงมีบางสิ่งที่ลิสต้องการทำสำหรับพวกเรานะ เออ เช็ค เออ ไม่พอใจละ แล้วมีอะไรเหรอ อ่า ฟรานซิสเด็กก็บอกว่า รับคอมมิชชั่นนี้แล้ว ฉันจะมองข้ามเรื่องส่วยที่จะส่งให้ของเจ้านะ <laughs> จ่ายค่าคุ้มครอง ลิสก็บอกว่า แล้วฉันจะถามคุณ ว่ามันคืออะไร อะไรเหรอ ฟรานซิสเด็กก็บอกว่าฉันคิดว่าคุณเคยได้ยินเรื่องการหายตัวไปของเกาะเลโอนาเกะใช่ไหม อืม ลิสก็บอกว่าใช่ ผู้คนนั้นบางทีอาจจะย้ายไปอยู่บางที่ที่อื่นนะ อืม ฟรานซิสเด็กก็บอกว่าดูเหมือนคุณจะไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันนะ อืม ดูเหมือน เอ่อ อะไรนะ มีบางสิ่งที่แปลกไปเกิดขึ้นตามรายงานของหน่วยลาดตระเวนพบว่าผู้คนหายตัวไปทันที เอ้า อะไรนะ ลิสว่า มันมันเป็นไม่ได้นะ อืม อืม ฟรานซิสเด็กก็บอกว่า ใช่ ฉันแน่ใจว่าคุณอาจจะรู้ แต่ว่ามีคนเยอะมากเลยนะ เออ ฟรานซิสเด็กก็บอกว่า ใกล้ๆกันมีชาวอังกฤษที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ด้วย แต่พวกเขาก็หายตัวไปเช่นกัน เออ และนี่คือเป็นส่วนที่แปลกที่สุดเลยอ๋อเกิดอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ยลิสว่า สิ่งที่ฉันจะบอกคุณเป็นความลับอ่าฟรานซิสเด็กบอก อะไรนะ พวกเขา ทิ้งข้อความไว้ข้างหลังอืม อะไรเนี่ย โคอันตัน อ่า โคเอนตันเออโคเอนตัน คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม เรื่องอะไรเหรอโคเอนตัน โคเอนตันเหรออะไรเนี่ยอืม มันคืออะไร ใช่ คุณไม่ได้เกิดและเติบโตที่ เรโอนากิใช่ไหมเออ ฉันไม่มีความคิดนะเนี่ยลิสว่า และ คุณแน่ใจเหรออืมฟรานซิสเด็กว่า อ่า ลิสก็บอกว่า มันไม่มีคำในเรโอนากิ มันไม่ใช่ภาษาในเรโอนากินะเออ อ่าฟรานซิสเด็กก็บอกว่าเป็นเช่นนั้นเหรืออย่างไรก็ตาม ถ้าคุณรู้จักพื้นที่นั้นเป็นอย่างดีสืบหาข้อเท็จจริงนี้ และผม ฉันจะให้ ไม่ต้องจ่าย ค่าส่วยที่ค้างอยู่ <laughs> อาลิสก็บอกว่าฮ่าฮ่า ฉันไม่เอาดีกว่า นายท่านเออเออแล้วก็ <laughs> ฉันกำลังยุ่งอยู่กับตามหาเรือสมบัติอืมอะไรเนี่ยปฏิเสธเลยเหรอ บอสเด็กบอกว่าคุณเป็นโจรสลัดที่ไร้ประโยชน์ มากเลยแล้วก็มีเด็กน้อยวิ่งไปมา คุณคงไม่สามารถจะยุ่งได้เหรอ อ๋อน้องโอลิเวียมาด้วยไง โอลิเวียบอกว่า อะไรนะว่าฉันเป็นเด็กน้อยเหรอ ระวังปากด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวพูดกันอย่างนี้เลยเนี่ย น้องปากกล้าเลย อีกก็บอกว่าเออ ฉันเป็นคนตัดสิน ความ ที่ฉันจะได้ประโยชน์เออ <laughs> ลิก็บอกว่าฉันไม่คิดว่าคุณจะสนใจ คำเยินยอของฉันมากนักหรอกอืม คุณคงสนใจสิ่งที่เป็นข้ออ้างในการกำจัด วอเตอร์ลาเล่มากกว่าอืมอ่า ฟาซิสเด็กบอกว่าฮ่าฮ่าฉลาดเหมือนเคยนะ <laughs> มองออก ลิสก็บอกว่า เออ คำพูดทั้งหมดที่รู้กัน จากอีกสองตาแก่ที่พยายามจะ ครอบครอง ของรัก อ่าความรักของ หญิงชรา ที่อยู่บนบัลลังก์ก็หมายถึง เอาใจ องค์ราชินี Elizabeth นะเออ เอ้า จอห์นฮอว์กินก็บอกว่า ลิส ฉันถือว่าคุณเป็นเพื่อนของฉันแต่ฉันไม่สามารถทนต่อการดูหมิ่นพลเรือเอกอีกต่อไปได้ <laughs> พูดเอาใจอ้าย พูดจาอย่างนั้นเหรอ เออ ไม่เป็นไรลูกน้อง <laughs> ลิส ปัจจุบัน กองเรืออังกฤษแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายขุนนาง กับฝ่ายอดีตโจรสลัดอ๋อ ฟรานซิสเดก็บอกว่าวอเตอร์ลาเล่ จะตกจากอำนาจหรือไม่ทหารเรือจะอยู่ในมือฉันเออฟรานซิสเดก็บอกว่าและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นจะฉันจะสามารถ นำผู้คนที่ไร้ประโยชน์เหล่านั้นกลับมาอยู่ภายใต้ คุณได้เออ เออเอาจริงหรือครับเออโจรสลัดของลิสว่า เนี่ยลีโอว่าไง เจ้าโง่ แล้วจะหลงกลได้ยังไงล่ะอืมลิสก็บอกว่า ตาแกอืม ฉันไม่สนใจหรอก ไปหาคนที่ อยากฟังเถอะ <laughs> ลาก่อน <laughs> ลิสว่าอ้าวตกลงไม่เอา อ๋อโจนฮอตกินว่าไงเนี่ย ทำไมคุณถึง ได้ พูดกับ อ่อนโยนกับลิสขนาดนี้อย่างเงี้ยเออ โจนฮอตกินว่าฉันเข้าใจว่าเธอเป็นผู้นำทางหลักของคุณ แต่เธอได้ เอ่อล้ำเส้นเกินไปแล้วอืม ไปเคยเป็นลูกน้องเก่าไงเออฟรานซิสก็บอกว่าเพราะว่าเธอนั้นยังมีประโยชน์อยู่ อืม แต่จอห์น ฉันคิดว่าลิสรู้มากกว่าที่เคยแสดงออกนะอืม มันก็พวกนี้ก็ คุณจริงจังเหรอเนี่ยอืม คิดว่าลิสต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งปิดบังเขาใช่ไหมอืมลิสนะลิส ถึงจะเก่งหลายอย่างแต่ การโกหกก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้นเออ เราต้องตามเธอไป ได้เลย รวมหัวกันกับจอห์นฮอกกินด้วย <laughs> อ่าชักสนุกแล้วสิ ไปที่ท่าเรือครับ เกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่บอกว่า ฉันได้ตรวจสอบ สมุดเดินทางของคุณแล้ว คุณจะสร้างเส้นทางที่ดีมาก ที่นั่นมันจะมีประโยชน์มากทีเดียว อ๋อผมทำ quest อยู่ <laughs> quest มาที่ลอนดอน <laughs> โอเค งงเลย <laughs> อ่าขึ้นขึ้นฉากแล้ว อ่า ลิสก็บอกว่าเรามาเพิ่งมาถึงลอนดอนและทุกอย่างดูเหมือนจะ เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยอืม ลีโอก็บอกว่า นั่นอะไรน่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดเหมือนกันเออ โอลิเวียบอกว่าคุณได้ยินสิ่งที่เด็กได้พูดถึง เมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมอืม ลิสก็บอกว่า เกิดอะไรขึ้นกับโรวาน เกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้เหรอ เคโอเตน นั่นไม่ใช่คำบนแผนที่ ของเบนดาวิลเหรออ๋อ โคเอทอนเออโคเอทอนอืมเออใช่มีคำคำนี้อยู่เนาะ ฉันสับสนอย่างมากเลยลิสว่า อ่าแล้วก็ลีโอก็บอกว่าเราไม่ควร ไปที่ เราไม่ควรจะไป สำรวจที่เกาะโรนากิกันเหรออืม เอาละตกลงเราไปกันเออเอาไม่ได้ไปอิสตันบูลแล้วเนี่ย <laughs> มา ไปฐานทัพเดิมอยู่ทีนี้ทหารว่าไงเนี่ย คุณคือโจรสลัดคาสเลตลิสแห่ง กองเรือของเซอร์ฟรานซิสเดรกใช่ไหมอืม และยังไงเหรอลิสว่า ตามฉันมามีคนมีคนกำลังตามคุณอยู่อืม มันเกิด มันหมายความว่ายังไงเนี่ยเออ เดียวว่า ฉันคิดว่า คงจะดีที่สุดถ้าเราได้ เล่นบท ตามน้ำไหมนะ <laughs> เอองั้นแล้วฉันจะไปอืม ทหารว่าตามฉันมาอืม โอ้เลเวลขึ้น
I'll continue to impress.
อ่าผมเอาลงเรือด้วยครับลีโอสายชนนะครับอืม เอ้าเขาวังเลยอ่าไปที่วัง รอที่นี่แหละทหารว่าอืม อ่าเจอ วอเตอร์ลาเลสอืมเป็นขุนนาง โอ้คุณมาแล้วขอแนะนำตัวก่อนฉันคือวอเตอร์ลาเล่อืม อิสว่าฉันไม่รู้จัก ท่านเซอร์วอเตอร์ลาเล่ผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะได้รับความโปรดปรานจาก องค์ราชินีองค์เก่าได้อย่างไรล่ะ ได้โปรดอ่าได้รับความโปรดปรานเออ โดยคำพูดนะ ที่ฉันเธอได้ยินมา อืม เซอร์วอเตอร์เรียกบอกว่า คุณเป็นคนน่ารำคาญเหมือนอย่างที่ฉันเคยได้ยินมาเลยนะชอบเล่นคำ <laughs> แต่ จากที่ฉันได้ยินมา คุณก็สำเร็จงานของคุณเสมอนะอืม ฉันมี คุณฉันนำคุณมานี่เพราะจะมี quest ให้อ่า อ่ามี quest เหรอ มีงานภารกิจ ฉันแน่ใจว่าคุณคงทราบถึงเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดในอังกฤษขนาดนี้ลิสว่าจุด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  และก็ที่คุณรู้ ในบรรดาผู้ที่หายไปจากเลโอนากินั้นมีชาวอังกฤษอยู่ด้วย บอกฉันนะ เลโอนากินั้นไม่เป็นเพียง แค่ปัญหาเดียว บริษัทที่ผมบริหารอยู่เริ่มเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมากในธุรกิจบุกเบิกโลกใหม่อ่าเซอร์วอเตอร์เราเรียกว่า และหากมีข่าวลือของการหายไปของ อ่าเลโอนากิทั้งทั้งเกาะเนี่ยคนในเกาะ นั้นคงจะเป็นผลกระทบอย่างรุนแรงต่อธุรกิจของฉันอืมลิสว่าไง คุณมีตู้ผู้ต้องสงสัยในใจหรือเปล่าคะอืม เซอร์วอเตอร์ลาเล่บอกว่า คนที่จะรู้เหรอ บางทีมันอาจจะเป็น สเปนหรือโปรตุเกส หรือเด็ก หรืออาจจะมี สิ่งอื่นอีกนะที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงอืม ฉันได้ยินว่า ฉันก็มีศัตรูอยู่เยอะเหมือนกัน <laughs> โอ้ แต่เนื่องจากคุณมาจากเลโอนากิ คุณคงต้องคุ้นเคยกับภูมิประเทศ และสภาพแวดล้อมโดยรอบอ่าเซอร์ว่านะลิสบอกว่า ด้วยความสัตย์จริง ฉันคิดว่า มันเป็นข่าวลือ ผู้คนของเลโอกิได้หายไป โดยไม่มีเบาะแสอะไรเลยเหรออืมอ่าเซอร์วอเตอร์เรียกบอกว่า ดังนั้นฉันพบว่ามันคงยากที่จะเชื่อ แต่จากทีมสำรวจของฉัน ได้รายงานฉันบอกว่า สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆเอองั้นฉันต้องการให้เจ้าไปสำรวจดูอ่าเซอร์วอเตอร์ลาเล่บอกว่า และถ้าคุณบังเอิญรู้ว่าใครเป็นคนทำคนที่ต้องรับผิดชอบอืมจัดการกับพวกเขา ในนามของสมเด็จราชินี Elizabeth <laughs> โอเซอร์วอเตอร์เลยบอกว่าฉันจะดูแลเรื่องที่จะตามมาอืมเอาเงินรับงานใครกันแน่เนี่ยลิสเนี่ยลิสก็บอกว่าและใครที่จะบอกให้ฉันตกลงข้อเสนอของคุณล่ะเออภารกิจนี้แหละเซอร์วอเตอร์เราเรียกบอกว่า ฉันไม่ได้บอกไปแล้วหรือว่านี่เป็นพระบัญชาใช่ไหมอ๋อองค์ราชินีได้มอบความไว้วางใจให้ฉันในการสอบสวนเหตุการณ์นี้การปฏิเสธคำสั่งขององค์ราชินีหมายถึงการสูญเสียสถานะของคุณในฐานะโจรสลัด เรือและลูกเรือคุณจะถูกยึด โอ้ย <laughs> เอางี้เลย เซอร์วอเตอร์เราเรียกว่า ฉันสังเกตว่าคุณสนุกกับการใช้ภาษาสเปนเหล่านั้นเป็นอย่างมาก <laughs> เออลิซว่าไงเนี่ยชินี่แหละคือเหตุผลที่ฉันอยากจะหลีกเลี่ยงการทำงานกับรัฐบาลนี่ชอบขู่นะ <laughs> มีเงื่อนไขเยอะเอาละส่งรายงานมาให้ฉันเท่าที่จะเป็นไปได้เป็นเป็นทางการทางจดหมายนะอืมโอเคอะไรเนี่ยยังไม่จบแล้ว <laughs> เซอร์วอเตอร์เราเรียกว่าเจ้าหน้าที่อังกฤษในแต่ละส่วนก็จะเริ่มต้นรายงานฉันจากกองเรือห้าเส้นทางให้ฉันอืมโอ้ลีโอว่าไง มันนี่มันทำให้แผนของเราซับซ้อนขึ้นจริงๆเลยอืมเราควรจะบอกรีเบคก้าแล้วโรเฟอร์นี่ก็เป็นในนั้นนี่นาโพคาฮันทัสหรือเปล่าอืมลิสก็บอกว่าตอนนี้ฉันต้องเห็นด้วยตาตัวเองก่อนอืมโอ้โหเราต้องเดินทางไปฐานทัพที่เกาะเลโอนากิครับ <laughs> ติดตามตอนต่อไปนะครับโอ้โหยาวมากๆเลยตอนนี้